สวัสดีค่ะ พบกับ Wiky อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็พานางเอกในดวงใจ ซึ่งนั่นก็คือ Artistry นะคะ Ideal Radiance Illuminating นะคะ ซี ซี Cream ยู วี เอ ยู วี บี เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สามบวกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะใช้ทุกวันเลยนะคะ เสริมสร้างความมั่นใจ คุณสมบัติของมันก็คือมี ทรี ดี ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้เนาะ ซึ่งเทคนิคที่ที่ใช้เนี่ยนะคะ ก็คือจะใช้กับกับมือเลยนะคะ โดยตรงเพราะว่ามันมีอุณหภูมิความร้อนอยู่นะคะ ก็ใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะเห็นเนี่ย ก็คือจะมีบริเวณที่มีปัญหาก็คือด้านนี้นะคะ ทาบริเวณแก้มก่อนเบาๆนะคะ เนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของ Color Correcting Pigment เนี่ยก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ปรับสีผิวนะคะ เป็นเมคอัพเบสด้วย ทำให้ผิวเรียบเรียบเนียนนะ มีความชุ่มชื้นนะคะ เนื่องจากเป็นคนผิวแห้งเนาะ ก็สามารถปกปิดได้นะคะ ในระดับปานกลางนะคะ ถ้าต้องการความปกปิดที่มากขึ้นก็ใช้กับรองพื้นได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าสองข้างเห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างเลยนะคะ
ชอบ ซี ซี ครีมอะค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรามั่นใจอะแก้ปัญหาให้เราได้แล้วใช้ทุกวันเลยนะ ยกให้เป็นนางเอกในดวงใจเลยค่ะ